สั้น เอฟ ซี เรื่อง กีฬาสีในเนอร์เซอรี่ ตอนเดียวจบจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ เฮ้ย วิ่งแข่งเหรอเนี่ย ฉันคือนักวิ่งมาราธอน ฉันต้องได้ไอ้ตุ๊กตาหมีตัวนั้น ถ้าใครพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ ไอ้หนูมือลอยเกินไป แข่งอีกรอบได้ไหม แข่งอีกรอบได้ไหม ได้ได้มาโอ๊ย ผิดกฎระเบียบ มือลอย สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ไอ้ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้ชมพูสู้ตายไว้ลายสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้สีชมพูไว้ลาย สีชมพูสู้สู้สีชมพูสู้สู้สีเขียวสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้เออสีฟ้าสู้สู้สีชมพูสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้สีชมพูสู้สู้ ใกล้ถึงแล้วเย้ อ้ายคิดหนูแพ้แน่เลย แน่ขยับไปไหนไม่ หนูจะชนะแล้ว เย้ อา ฉันชนะแหละ เกมที่หนึ่งสีเขียวเป็นผู้ชนะนะจ๊ะ เย้ อ้าย ต่อไป เกมเกมที่สองจ้าเกมที่สองคือเกม ขี่จักรยานแข่งกันพวกหนูต้องส่งตัวแทน มาแค่หนึ่งคนเท่านั้น ถ้าใครพร้อมแล้วเริ่มค่ะ สูสีกันนั้นเนี่ย สองคนนี้ คงเสมอกันแหละครูว่า ใช่ไหมล่ะ มาดูมุมนี้กันค่ะ นี่ค่ะมุมนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะมุมนี้ รู้สึกว่า สีชมพูจะชนะนะคะ แต่สีฟ้าก็ตามมาติดๆเลย โอ้เสมอกันค่ะไม่น่าเชื่อ หนูลงจักรยานได้จ้ะโอ้โหหนูเก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้ตอนนี้เสมอกัน ฉันว่านะ เราเป็นเพื่อนยักษ์กันเถอะ โอเคมะ เธอด้วย แต่เราอยู่คนละทีมกันนะ เอาหน้า เรามีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน โอเคไหม โอเค ต่อไปเราจะเป็นเพื่อนรักกัน ถึงแม้เราจะอยู่ทีมไม่เดียวกัน แต่เราต้องอยู่รักกัน อีน่ามันไส้ ต่อไปคือด่านที่สามคือเกมกระดึบกระดึบ ด่านนี้เป็นด่านตัดสิน เริ่มค่ะ ไป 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 เฮ้ย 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 โอ๊ย ทำไมนางไปเร็ววะ นั่นสิ ลาด้วยสิ มันคือการแข่งขัน ไม่สามารถรอได้ ครั้งนี้ฉันชนะ เด็กสอง ห้าสามคน ก็พยายามทำให้ได้ และพยายามแซง เขาตามทันมาแล้ว โอ๊ย ทำไงดี โอ๊ย เย้ เข้าเส้นชัยกันหมด ครูขา <coughs> ใครชนะคะ คนถึงเส้นชัยกันหมดเลย คุณครู จะให้ ทุกคนลุกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เพราะฉันคือรุ่นพี่ของพวกเธอ Let it go, let it go, where, where, let it go, let it go, la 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 la. อ้าว เพลงหาย เพลงจบแล้วเธอ เฮ้ย จริงเหรอ ไม่รู้อะ ต่อแถวจะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่แข่ง แข่งต่อจะมืดแล้วเนี่ย โอ้
กลับบ้านกัน
เต่างอยเต่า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 งอย พี่ อะไร หนูอยากกินนม ก็ไปกินสิ เราอยู่บ้านแล้ว โอเค นี่คือบ้านคุณครูแหละ คุณครูใจดี วิจุดไฟ เครื่องคุณบ้านคุณครูมีแบบนี้ด้วยเหรอ เจ๋งไปเลย หิวจังเลยอ่ะ เออ หิวมากเลยอ่ะ กินนมดีกว่า นมแก้วไม่ต้องกินนมขวด พี่ พี่อยู่ไหน พี่มาเร็ว คุณครู ว่าไงเหรอจ๊ะ หนูหิวข้าวแล้ว ไปกินนมก่อนได้นะ ก็ได้ค่ะ หิวนมด้วย มีนมกินไหม เป็นเด็กต้องช่วยเหลือตัวเอง นี่ไงเจอแล้วไปนั่งกินกับพี่โมเดลดีกว่า นั่งด้วยค่ะ หิวนมจังเลย ไปกินนมดีกว่าครับไป หิวนมจัง ต้องเป็นเด็กที่ช่วยเหลือตัวเองให้ได้หลักกันนะ คุณครูครับเอาหมวกเก็บให้หน่อย ได้เลยจ้า ขอบคุณครับงำงำคุณครูเอาหมวกเก็บให้ผมแล้ว จะได้ไม่เกะกะ นมตาเลยเนี่ย ดีกว่าบ้านเราอีกอะ รีบกินให้หมดแล้วรีบไปเล่นดีกว่า อิ่มละ อิ่มจังเลย ไม่ได้กินข้าวแต่อิ่ม ฉันว่านะ นอนดีกว่า นอนที่บ้านครูเลยเหรอเนี่ย เออไม่เคยนอนบ้านใครมาก่อน โอ้ทำไมคุณครูจัดห้องของพวกเราแบบนี้เนี่ย นี่เตียงครู แปลว่าตรงนี้ต้องเตียงเรา เตียงเราต้องเป็นแบบนี้นี่ แบบนี้ เราไป เราไป นอนกันเถอะ ง่วงแล้วนะ ดูสิผมทอง แล้วนมทำให้เราตัวสูง นอนกันเถอะพวกเรานอนแล้วนะนอนแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ